สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเบอร์ทูคกคนสบายดีตอนสายจ้าเมื่อน,นี้นัองน้อยกาสีมาอ่าเว้าวเซอร์หน้าคลิปไอนางเนาะเพราะว่าไอนางเพิ่นนั้นยังเข้า YouTube ยังเข้าเพื่อเลยมีได้ทั้งสิ้นนะพี่น้องเข้าได้แต่โทรศรัพท์น้องน้อยนอยนี้แล้วก็อันมีแต่อีเมลม,ม,มาจังสิแปงเฮเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เม่เพื่อนเนอยู่บ้านนะจ๊ะพี่น้องเพื่อนอันไปเปลี่ยนซื้อเฮอพ่น้องอันเดียวมาฟังกันเลยเะจ้าว่าน้องเดียวสิได้ซื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะได้ซื้ออย่างเพราะว่าขันเอาซื้อเดียวเขาองค์เห็นเลยคือแบบน้องโวดเดียวเ่ามียาตีพี่น้องันนะอีเมย์ก็เลยเปลี่ยนซื้อขึ้ใหม่เนาะถามน้าเบาน้าสาวกัเขาเจ้า,จากามีหูมีหูแัวตั้งเฮอเลยอีเมยพู้เป็นคนที่ไปแลนหรเลือองค์เห็นน้องเดียวไป จดซื้อพน้องเดียวเข้าห้องเยนเพื่อนก็นเลยอ่ะเอาซื้อพน้องน้องเดียวใหม่เนะพี่น้องบาวันนี้ก็มาฟังอีเมว้ากันเลยเดี๋ยวจ้าว่าคลิปนี้มันเกี่ยวกับเพลินแน่มาไปกันเลยจ้าหนึ่งนอยกับสีขอโตลาไปก่อนมาวาเท่านี้แหละสบายดีจ้าพี่น้องมาสุขสุขคนนะจ้าสบายดีพี่น้องแม่นงงมางใหญ่สีม้าแลนซัมโมโนโคั่วไห้น้องเดี่ยวเดี๋ยวจ้าพี่น้องเลยเพราะว่า ไปทางห้องเฮียนเพิ่นเนาะวา่าฝากฝากน้องเขาห้องเฮียนมือนี่เนาะแต่วา่าสุดท้ายมาวา่าไปบึงซามุมโนโครัวเขาจะวา่วาบมี่เนาะบมีม่จังสั้นละแม่นางใหญ่ก็เลยว่าล่มกับอันคู่เพิ่นอยู่ในห้องเฮียนหันว่าโอ้ขอ,อนอนโยบายใดบ่วว่าพอแม่เราบมี่เนาะแม่นางใหญ่สิเต้นสิเลนซมุโนโคัวแล้วจังคอยมายืนน้ำล้างใดบ่ พ่อหอาอหยน้องเขาหงเฮียนห้มันท่านโมเนาะเพราะว่ามือนี่เป็นมือทําอิฐของการเปิดชกเฮียนในอันในวิลาเขาเนาะกะเขาเนะจาะก,กันเลยเห็นใจว่าเออเล่ากะบโบมียาดโบมีแม่นังเต็นแลนห้เนาะก,กันเลยว่าโบเป็นยังว่าห้เราเขาหงเฮียนตามปกติคือเด็กๆเ,เขา,<ม>าแต่ว่าห้แมน่นั่งใหญ่น่ะเต็นแลนซัมโมโนคั่วนี่ ให้เขาไปนาของรน้าบ่าวเล่าเนาะแม้นั้งไงกับสิแลนมาทางของการนี่แล้วก็สิแล,ลนดเอาเล่าเขาสมุนทุรขวนำก็คือสิงายอยู่ดอกเพราะว่าตอนแรงันให้น้องคิติกะซ้องมือแล้วดิวจาพี่น้องเลยนี่กะจักสีว่ามือนี้แล้วบมหรือว,ว่ามืออื่นแล้วเนาะกับสิภากันแดนแต่เสารแน่อนอนพี่น้องเลย่ะไปเลยไปทางของการเลยจ้าพี่น้องเลยสจะไปทองการเลยรเด้อพี่น้องเอ้ย น้องโมกาสิได้รออยู่ที่รถนะจ๊ะนี่้องกาอันน้องเดีเยวนายอีเมกมาแล้วน้องโุกก็หิวน้ำยี่แต่รถน้องพี่น้องเอ้ยยังว่าท่านแล้วนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าสีเขาไปให้เขาเจ,จ้ะจดเขาในช่องวัลวนี่ก่อนอ่าไ,ไปกันเลย สบายดีพี่น้องสบายดียางเทียงเด้อจ้าเมื่อนี้พี่ข่าวดีสิบอกพี่บอกน้องเดอ้อเมื่อเสานี้นาอคลิปที่แม่นางไงไปไทยเอา้องไปโรงเรียนแต่ว่ายังบม่ทันได้เอาลงเถอเนาอแต่ว่าแม่นางไงสิเอาคลิปที่แม่นางไงไปแดนสมุนุครัวตัวเล็กให้น้องก่อนเดอ้อเพื่อนก็มีการแก้ไขอ่าก่อนนอาอเพราะว่า อีกน่องกะเป็นลูกกัมพาน่องโบมีภไยเต้นไผแลนเม่นย,ยังน่ะไห่น่องเขาจากนานยุบายไงนอ้องค่นเขาไปเฮียนกอนแต่ว่าไห่เมย์นั่งไงนี่มาแลนซัมโมนคัว่วตัวเละเขาซัมโมนคัว่วมันระบาวเราเด้อดจากนี่คือซัมโมนคั่วของระบ,บาวเราสีมีซีมีซื้อลูกซื้อเมียล่ะกะซื้อเม่ของเราแต่ว่าซื้อน้องเดียวหั่นโบมี่ล่ะกะมี แม่นางไงก็บจักสที่ใส่ซื้อน้องน้องนอกพราะว่ากันสี่าใส่ซื้อน้องเดียวกับแม่เรากับไปป้าแต่สมบาซื้อเดียวเนาะอยู่คนเดียวมาเช้ากันด้วยตั้งซื้อให้เพื่อนใหม่ตั้งซื้อขาห้องเฮียนให้เพื่อนใหม่ซื้อซื้อเท้าบุญนี่เลยจ้าพี่ดอกเลยแล้วเรียบร้อยแล้วมิตราตอนแรกแม่นางไงยังสีคอยขี่รถล่ะกันเอาไปป้าไปอยู่เพื่อนร้านชาเช้าของแม่นังไงนอกเพื่งใาหามว่า มันหาน้วเาเรามาเอาออดิแล้วเลยด้ใจพี่หน่อยเลยขาวกระถ่งน,นี่ก็คือ,อแลเนเอกสารให้นังหน่อยกันแล้วมือนี่แหละไปเอาที่ในหอการเพินเสารนี่เนาะแล้วเป็นทีเรียบรน่อยแล้วพีตา สุดซางเฮงหลับสะพานท่าห้องเทียนเดี๋ยวเร็วด้วยโอ้ยเสียงของหกกันเนาะแทบเลิกแล้วน้องสีเปลี่ยนซื้อใหม่เลยเด้อสีเอียนเป็นน้องบุญมีก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องเลยแต่ว่าส่วนร้ายแล้วเขาชินปากเนาะเออน้องว่าน้องเดียวกะเดี๋ยวแต่ใครสิเอิญเด้อน้องบุญมีก็ได้เด้อพี่น้องเลย หรือว่าเท้าเดียวตัวเก่าก็ได้จกบอกเพคนว่าเวลาคู่หอกคู่เอิญล่ะให้จื่อซื่อเนาะเพราะว่าส่วนไล่เราเอิญน้องเดียวน้องเดียวแต่ว่าเขาห้องเดียร์ล่ะแม่นั่งไงกับคอคู่เนาะเป็นผู้ชายหลี้ยงอเพื่อนค่ะเป็นผู้ชายสอนก็เลยพาต่างซื่อให้ว่าถ่ายบุญมี่ตูพี่ชื่น้องสุภาสุรุ่งฟังเลยหนุ่เอ้าเอาวัน ไปส่งหน่งเดียวยูเฮียน่งเป็นในยูฮองก้นึงปกติเนี่ยอาว่าอ่าล่าได้เฮียนตามปกติเนาะเขาจะสิงหักเฮียนอยู่ฮองก้นึงงอายุหกปีเนาะแต่ว่าเป้นไงพัฒบายดีกันแต่ว่าคือเห็นเหมือนกันเนาะครอบครัวหรือว่าท่านแม่เรากับสภาพเป็นแบบนั้นเนาะกับบ่อยๆให้ถูกเขาห้องน้ำห้องเฮียนเนาะ เดี๋ยวเรอยูเชีรไลน์ไงหอเจ็ดแปดปียิ่งเยนอยู่คนหนึ่งอยู่จ้างหงนอกน่ะซื้อใหม่เด้อเด้อข่าวบุญมีเนาะบุญมีหมายความว่ามีคนสวดคนชูมีบุญมีวาสนเซนซ่เลยว่าบุญมีก็เลยว่าบุญมี่บุญมีบุญกนเมา แลนเขาทำมโนควาตเลิของนาบาวแล้วเดี hmm ๋ยวพอวานนาบ้าวแล้วก็บอกว่าถ้าให้คอยแลนแหละน้าให้คอยแลนนะคอยกับทรงนะไม่มีความสามารถที่จะแลนได้เนาะเพราะว่าโมมี่เงินคำคำเกลสิแลนเนาะแม้ทั้งไงกับโมมี่คือกันมาจากพี่น้องแต่ว่าสงสารนิดหน่อยเนาะแลนซัมหนึ่งกับเป็นเกิดเดียวนี้แม้ในใบแจงเกิดเอาใบแจงเกิดนี่แหละไปเข่าของก้าน ตำรวจแคาเดากับไซซ์เรียบร้อยด้วยอืมที่เรียบร้อยจะพี่น้องยถือว่าน้องยัยเงินวันหนึ่งเขาพอหนึ่งเขาเฮียนแล้วแต่ว่าคลิปทีแนี้ยยังไงพาคุณไปฝากที่ห้องเฮียนเนี่ยยังโมทนาลงนะจ๊ะมีแต่มาแลงในนี้ก่อนนี่ละนี่ละแต่ดีดีใจนี่เราเนาะที่เข่าเรียบร้อยจ้ะนี่ย เขาเพ่งเียนตีนหกนะเขาเขาพี่หูอยู่ต่อคนอยู่นคนจอยากที่เข่าแล้วน้วววนองหกค่ะไปใจสาคุณน้าแม่ไปทรงหนองเขาเงเียแลวก็นิม้น้ขน้มพองกินนั่นะนะขิ้นะ้ำพองน้ขาวปดีแนตะ่ นี่นางใหญ่ขอลาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวบ้านยด้ไยจ้าด <c oughs> ีใจยังไงมือนี้อาเขาซ่องได้เนาะมื่อคืนนี่หายตาตูตาโปกี่น่อยเลยลาไปก่อนจ้า